สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเห็ดออรินจิผัดโหระพานะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็คือเห็ดออรินจิและก็โหระพาแค่นั้นเองครับ ตอนนี้เราเริ่ม warm กระทะแล้วนะครับ พอกระทะร้อนเนี่ยเราก็ก็จะใส่น้ำมันตามลงไปครับ น้ำมันผมใส่แค่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมได้เลยครับ
ไม่ขอไฟแรงจ้า เผ็ดจนตาค้าง
เราจะผัดจนกว่ากระเทียมจะขึ้นกลิ่นหอมนะครับ
ใจ เริ่มจะพัง
เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวเห็ดได้เลยนะครับ
ตัวกงวนเดินสัก
ตัวเห็ดเนี่ยค่อนข้างจะสุกง่ายนะครับ
เลยว่าครั้งนี้จะไม่มีครั้งสัก
เราจะเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะทำการปรุงรสเลยครับ ใช้ซีอิ๊วขาวนำก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ก็พริก <coughs> พริกไทยป่นนะครับ น้ำตาลทรายครับ นี้ดอกเกลือครับ แล้วก็รสดีครับ เราจะใส่แค่ปลายช้อนนะครับ เพิ่มรสชาตินิดหน่อยครับ จากนั้นเราลองผัดให้เข้ากันดูครับ เห็ดของเราก็สุกแล้วครับ แป๊บเดียวครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว ใบโหระพาได้เลยครับ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ